สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Fanny นะครับผมแล้วก็จะมาบอกตัวละครที่แก้ทาง Fanny นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Fanny นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ผมชอบย้ำไปทุกคลิปนะนั่นก็คืออาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Fanny ได้มากกว่านี้อีกนะครับแต่ก็เอามาพูดไม่หมดนะตัวละครแก้ทาง Fanny นะครับผมนั่นก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะนั่นก็คือคูฟ่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวละครคูฟ่าเนี่ยก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะครับตอนใช้ skill สองนะและ Fanny ดึงสลิงนะครับก็เหมือนติดกำแพงนะครับไม่สามารถไปได้นะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครแก้ทาง Fanny ชั้นยอดเลยนะครับผมสำหรับคูฟ่านะและอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเซเบอร์นั่นเองนะครับตัวละครเซเบอร์นะครับถ้าดักดีๆดักโหดๆแบบว่าพุ่มที่ไม่คิดว่าจะอยู่อย่างเงี้ย Fanny เดินเข้าไปยังไงก็ตายครับผมไม่รอดนะแต่ถ้าไปรอจังหวะ Fanny เปิดเลยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากนิดนึงถ้า Fanny เขาเล่นแบบแข็งนะแบบยื้อแบบรอเซเบอร์ก่อนอะไรอย่างงี้และเซเบอร์เนี่ยจะไม่จ่าย ulti เลยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่เป็นประโยชน์กับ team fight สักเท่าไหร่นะครับผมการที่จะรอ Fanny เข้า fight แล้วค่อยจับอย่างเงี้ยมันก็อาจจะนานเกินไปนะเพราะว่า Fanny เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ movement ไวอยู่แล้วนะครับบางทีนี่เราไม่ต้องรีบเลยก็ได้นะเพราะว่าดึงสองเส้นนี่ก็ถึง fight แล้วนะครับผมสำหรับ Fanny นะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับตัวละครที่แก้ทาง Fanny ได้นั่นเองนะครับและต่อมานะผมไอเทมป้องกัน Fanny นะครับก็จะเป็นกรอบโบราณแล้วก็วายุพิภพนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่ใช้ได้ก็จะเป็นกระทาเหมันนั่นเองนะครับผมเอาไว้หลบ skill หลบ combo ตอน Fanny จะ ulti ใส่เราได้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่ไว้แก้ทาง Fanny แล้วก็ไอเทมป้องกัน Fanny นั่นเองนะครับไปดูในเกมกันเลย และอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูกคุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับแล้วเรามาอยู่ใน in game กันแล้วนะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่น Fanny เนี่ยสักพักหนึ่งเลยนะแต่ตัวมันโหดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่เล่นเพราะว่าตัวมันอ่อนลงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวมันก็ยังเก่งอยู่นะครับเข้า fight ออก fight นี่คือเร็วมากนะครับแถมเป็นตัวละครที่เดาทางค่อนข้างยากนะเพราะว่ามี skill สองนะครับดึงสลิงทีนี่แบบแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับจะไปทำอะไรไป gank ไปเคลียร์เลนค่อนข้างไวนะครับสำหรับ Fanny นะ และเล่นได้แบบหลากหลายมากนะครับผม แต่ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับถ้าศัตรูเขาแบบมาเป็นตี้อย่างเงี้ยแล้วเขาเลือกที่จะมาเอา buff เราเงี้ยก็ต้องมีเทคนิคในการแก้เกมกันไปนะครับเช่นแบบว่าให้เพื่อนมา support ไม่ก็เลือกที่จะปล่อย buff ช่วงต้นเกมไปแล้วก็ไปเล่นตอนช่วง late game เอานะ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่การแก้เกมเอานะครับผม
トレーニングは面白いわよ。
แต่อาใครมาจังหวะนี้ครับเราปั่นทิ้งไปก่อนนะ เรากะไม่ฆ่าเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาใครอะนะ ปั่นแทบไม่เข้าครับต้นเกม ไปครับ Energy หมดครับกลับบ้าน
ライラ、一緒にトレーニングしよう。
เจอแฟนนีเนี่ยต้องระวัง buff ส้มแบบนิดนึงนะเพราะว่าฟาร์ม buff ม่วงเสร็จเงี้ยมีสิทธิ์ที่เขาจะไป buff ส้มเนี่ยสูงมากนะครับ ไม่ใช่แบบบินไปทุกตาเลยนะเคลียร์ม่วงเสร็จไป buff ส้มต่อ และเลนล่างได้ไหมครับผมน่าจะได้นะ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ buff ก่อนนะครับเราจะไม่ทิ้ง buff ไว้นะ และแองเจได้ไหมเพื่อน โอ้โหน่าจะไม่ได้นะไม่เป็นไรครับ
大トルトを守るのが私たちの責務。
เอาเพื่อนบวกได้นะตัวใครอ่ะ เดี๋ยวบวกตัวรีโทเลยนะครับ ไปครับ สวยครับผม ต้องบอกว่าดึงยังมีพลาดนะก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับ สวยครับวีจง แล้วก็ตอนที่เราจะเอาเต่านะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปหาเต่าจังหวะตอนที่เราจะเอาเต่าเนี่ยเราต้องดูนิดนึงนะครับเพราะว่า Fanny เนี่ยตัวละครมันบางนะครับ ถ้าเราไปเจอปาร์ตี้ที่เป็นๆเงี้ยเขายืนดักเขารอดักเราแน่นอนครับ เข้าไปดึงเต่ามาลากเต่ามาตีคือตายครับโดนเขาสวนนะ
最強の威力者になってみせるわ。
เราจะเน้นแบบว่าให้เพื่อนเปิดก่อนนะครับแล้วเราก็รอจังหวะนะ พอแบบมันไม่มีใครแล้วมันชัวร์แล้วอย่างเงี้ยเราค่อยมานะครับ แต่อาใครมาโอ้โหฟาร์มผ้านะอาใครโอ้โหเกือบไม่ทันครับอาใครปัดเราออกแต่น่าจะได้อาใครนะสวยครับ ได้สองเลยนะ เดี๋ยวตานี้เราออกไปรองเท้าเกาะนะครับ
空の向こうに
นาธานเราไม่ไหวนะ
私がいるのかな。
อุ้ยแล้วมาได้พอดีสวยครับผม ต้องบอกว่าจังหวะพอดีจัดนะครับเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะได้ฉางเอ๋อนะ คือใจจะมาเอาไอริเทลนะครับ
外の世界にはきっと面白いものがいっぱい。
ใครบัฟส้ม แองเจล่าครับ ไปครับ สวยครับ แต่เราไม่มี energy นะเดี๋ยวเราถอยก่อนนะครับ
この全てがただの悪夢だったらいいのに。
ต้องบอกว่าถ้าเราจะเล่น Fanny เราก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคการเล่นของเราไปด้วยนะแบบว่าถ้าเล่นป่าแท้งอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นต่างกันนะครับผม ถ้าจะเอาป่า damage ไปเล่นเหมือนตัวละครป่าแท้งนี่ก็ค่อนข้างยากนะเพราะถ้าเจอตี้ที่เขาตึงจริงๆเนี่ยเล่นยากมากนะครับป่วนป่าไม่ว่าไหนจะเอาเต่ายากอีกเพราะเราไม่ได้แข็งขนาดนั้นตัวเราไม่ได้อึดนะครับ จะไปยืนชนกับพวกตัวละครแบบว่าป่าแท้งเนี่ยโอ้โห เป็นไปไม่ได้นะเราต้องแบบเปลี่ยน step การเล่นนะครับการเข้านี่ต้องมีจังหวะมากขึ้น ทีมเวิร์กก็ต้องมีมากขึ้นนะ เพราะว่าบางทีแบบว่าเอ้ยแบบเห็นป่าไม่ไปเลยอะไรเงี้ยแบบป่าไม่เอาเต่าเลยจริงๆคือมันเอาไม่ได้นะ เพราะว่ามันเข้าไปเนี่ยมันแบบโดนดักสูงมากนะครับ
自由にライトルトを出られる日が来る。
และ buff นี่คือโดนตัดได้ค่อนข้างบ่อยนะบางทีเอาเต่าอยู่เงี้ยศัตรูเขาไปเอา buff เราแล้วนะครับ
学校の中は
แต่เพื่อนได้โอเคครับสวยรูบี้เราเข้าเลยนะ เราพยายามหามุมเล่นนะครับ แล้วฉางเอือมาจังหวะนี้เรารอครับ น่าจะได้อาใครครับ สวย และเต่าเกิดพอดีครับผม แต่ skill ฟาร์มเราไม่พร้อมนะ โอเคครับ skill ฟาร์มเรามาแล้ว เดี๋ยวเราเอาชัวร์เลยนะ
飛ぶのは気持ちがいいね。
กลับบ้านก่อนครับไม่มี energy ต้องบอกว่า Fanny การเข้าทำจังหวะต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะได้หลากหลายมากนะครับคุณจะอ้อมก็ได้นะ หรือว่าคุณจะเข้าแบบตรงๆก็ได้นะครับแต่อยู่ที่จังหวะนะอ้าวแล้วฉางอือมาอย่างนี้โดนสิครับ เดี๋ยวรีโทรก่อนนะ ใครอยู่นี่ เบเนอยู่บนครับ โอ้โหแล้วเบเนไวจัดไม่น่าจะตามทันนะอ้าวแล้วพลาดเรียบร้อยฮะ อันนี้คือจริงๆคือเขาแดดผ่านนะแดดพ้นนะครับแต่เขาน่าจะพลาดแหละนะครับผม และจ่าย ulti หนีมาเรียบร้อยครับเบเน เป็นการเคลียร์ creep ได้ป่ะเพื่อน
ただの悪夢だったらいいのに。
โอเคครับหลุดรถเข็นมาตัวหนึ่งงั้นเราเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วเราได้เจาะเกาะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอา buff ก่อนนะเพราะว่าศัตรูเป็นอะใครนะครับ ไปครับ โอ้โหแล้วดึงพลาดอือแล้วพลาดยาวเลยทีนี้เรียบร้อย โชว์ดึงวืดหนึ่ง step ก็ต้องบอกว่ามุมนั้นดึงค่อนข้างยากด้วยนะจริงๆก็ควรจะดึงตรงๆไปนะครับ ไม่น่าเล่นท่ายากเลยนะ
トレーニングは面白いわよ。
อือหือแล้วไปก่อนนะครับเบเน ต้องบอกว่าจับค่อนข้างยากครับตัวละครเบเนนะ แดดไปแดดมาอย่างนี้แล้วไม่มี ultimate ด้วยนะ
学校の中は飛行禁止。
กลับมาฟาร์มก่อนครับ
こっそり飛ぶだけなら。
เล่น Fanny พยายามอย่าปล่อย buff นะ แล้วได้เปล่า โอ้โหแล้วไม่ได้ไม่ได้นี่เศร้าเลยนะครับมีของ support ของแองเจล่านะ
人類最後の
เดี๋ยวเต่าก่อนครับเต่าน่าจะได้นะโอ้โหแล้วฉางอือมาอย่างนี้เราถอยก่อนครับ
に頑張っているわけじゃないよ。
ต้องระวังนะ โอเคครับลาได้เพราะว่าเขาไม่มีใครครับ ดีครับเราตัด เอ็ม เอ็ม ให้นะ
Our turret has been destroyed.
รับสี่วิครับ โอ้โหแล้วฉางอือมา เกือบเลยครับ
自由な世界に向かって
ต้องบอกว่าตานี้เราเล่นค่อนข้างง่ายนิดหนึ่งนะเพราะเราไม่ค่อยเจอป่วน buff นะครับ โอ้โหแล้ว ulti ไม่ทันไง ulti จะแบบพลาดไปนะครับจังหวะเขาใช้ skill สองพอดีนะเมื่อกี้ ต้องบอกตัวละครแฟนนี้นี่ต้องนิ่งระดับหนึ่งนะ โอ้โห แล้วไม่ได้อือหือเกือบได้ อีกนิดเดียวนะครับเมื่อกี้ ไม่ไรครับเราเข้าไปปั่นให้เพื่อนก็ถือว่าทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะ
最強のイレクトになってみせる。
แต่แฟนนี้น่าจะต้องปิดนะครับถ้าไม่ปิดนี่ก็ค่อนข้างลำบากทีมนะ
逃がさないわ。
สวยครับอันนี้เข้าตรงๆนะ แต่บอกว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีตัวซีซีเราด้วยนะครับเราก็เลยเข้าชิวเลยนะ มีแต่อาไคนะครับที่ค่อนข้างปวดหัวนะ เอาเมจฉางเอ๋อมาครับน่าจะได้เรื่องแบบเอามาลาด buff อย่างเงี้ยแต่ถ้าลาดไม่สำเร็จนี่ก็เรียบร้อยครับไม่มีซีซีเราเลยนะ
醜く破壊神。
เขาเรียกว่าขัดเราไม่ได้นะครับ และนาธานทำ wave ล่างครับ น่าจะปล่อย creep ตีนะ และไอรีเทลมาครับผมเพื่อนเรียกงี้รูบี้
いつか。
สวยครับรูบี้รวบให้ ตึงๆ เดี๋ยวเราดักรอนะอ่าเรียบร้อยครับแล้วเจอไปครับรีบไป ใครใช้ skill หนึ่งก่อนด้วยนะก็คือพอดีอ่ะ น่าจะปั่นก่อนนะครับถ้าปั่นเราก่อนน่าจะทันนะ
準備はで
แต่เพื่อนเราก็อยู่ตรงนั้นนะ
テストが始まるよ。
เขาเรียกว่าเล่นห้าวเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเอา buff ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อศัตรูมาตัด buff เรานะ สวยครับเพื่อน ตอนนี้เราเล่นชิวจัดนะครับเพราะว่าศัตรูไม่มีตัวจับเลยนะ อาคายนี่ก็ยากนะครับ
飛ぶのは気持ちがいいね。
เดี๋ยวเรารอหลอดแล้วก็เล่นนะ buff ศัตรูแปดวิโอเค ไปครับ ฉางเอ๋อโอเค ได้ฉางเอ๋อมาตัวก็โอเคนะ เราไล่ปิดทีละคนนะครับ ตัวละครแฟนนี้นี่คือแรงอยู่แล้วนะ แต่เพื่อนเรียก buff เลยครับ
もう一人の私がいるのかな。
และเบเน่ครับตรงนั้นคนเดียวโอ้มีแองเจล่า โอ้โหแล้วดึงพลาดโอ้โหดึงพลาดอีกเส้นเศร้าเลยครับไม่ต้องเอาเลยนะโอ้โหอายเลยครับช็อตนี้
きっと面白いものが。
โอเคครับแล้วเพื่อนจะเอา buff ส้มนะให้เพื่อนนะครับ อาคายปั่น creep ออกต่อจังหวะอาคายหมดและเข้าเลยครับเข้าหลังก่อนหนึ่ง step ได้ครับไอเทล สวยครับ วีจงลึกไปเปล่า เดี๋ยวเราดันป้อมล่างต่อนะ คือโยกค่อนข้างไวมากนะครับสำหรับ Fanny นะ และแองเจล่ามี item support นะครับรอดไปนะ ก็อย่างที่ผมชอบบอกนะครับว่าการทำจังหวะหรือว่า combo เนี่ยมันไม่มีตายตัวนะ ก็ถ้ายิ่งหาเทคนิคใหม่ๆได้ก็จะยิ่งเป็นแบบตัวเลือกให้เราได้นะครับผม ว่าจังหวะนี้เราควรเข้าแบบไหนเข้าจังหวะแบบให้แบบศัตรูแบบไม่ได้แบบทีเผลออะ
全人類の
ถ้าคนที่เล่นเก่งเราก็จะแบบดักพุ่มเป็นก็จะรู้นะว่าควรทำแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเรายิ่งเล่นนอกกรอบเงี้ยแล้วมันเป็นนอกกรอบที่ดีอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ
ライトルトを守るのが
กลายเป็นศัตรูเนี่ยตกใจเราแทนนะครับ แต่บางทีนอกกรอบก็นอกกรอบเกินนะก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปนะครับ สวยครับ อันนี้เรารอรูบี้นะ รูบี้นี่จะรวบก็จัดเลยครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับ และหลอดอีกสามสิบวิครับผม แต่น่าจะจบได้นะ อาไคกับแองเจล่าตายครับ
一緒にトレーニングしよう。
โอ้โหแล้วเบเน่ไม่ได้ไงเศร้าเลยครับและดึงพลาดรัวเลยไง กด ulti ไปเลยนะครับเศร้าจัดนะครับเบเน่กด skill สองมาครับฟันไม่ตายนะ จี จี ครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าตานี้เราเล่นค่อนข้างง่ายเลยนะเพราะว่าศัตรูนี้ไม่มี ซี ซี จับเราเลยนะครับอาไคนี่ก็คือยากนะ ถ้าจะปั่นเรานะครับอย่างมากก็คือปั่นออกปั่นไม่ให้แบบว่าเล่นสลิงนะครับเออถ้าเล่น Fanny แล้วเจอตัวจับนี่ค่อนข้างปวดหัวมากนะครับตอนนี้ฆ่าไปสิบเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ตายศูนย์ assist ห้านะเพราะว่าตัวละคร Fanny เนี่ยฆ่าค่อนข้างง่ายนะก็คือจะได้ kill เนี่ยถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยก็คือจะ kill กระจายเลยนะครับถ้ายิ่งไม่มี ซี ซี จับเราแล้วอย่างเงี้ยคือสบายครับ Fanny นี่คือบินชิวๆตอนนี้ทำ damage ไป เจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็ตีป้อมไป แปดพัน นะแทงไป สามหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะครับผมสำหรับ Fanny ตานี้นะถ้าเจอ Fanny นะครับก็แนะนำเป็นตัวละครที่ ซี ซี แน่นๆเลยนะก็เอามาป่วน Fanny นิดนึงนะให้แบบพี่แกคิดนิดนึงว่าจะเข้าดีหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.